สัปดาห์ที่ สามสิบแปด หน่วยการเรียนรู้ ผู้นำพอเพียง ชั้นอนุบาล สองทับสี่ โรงเรียนอนุบาลทับมา
สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักค่ะ คุณครูชื่อนางสาวเจนจิลาขุนทอง ชื่อเล่นครูเอื้อมค่ะ ครูประจำชั้นอนุบาล สองทับสี่ โรงเรียนอนุบาลทับมาสังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองนะคะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราเจอกันอีกแล้วในสัปดาห์ที่ สามสิบแปด ค่ะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องผู้นำพอเพียงค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ ชื่อเพลงว่าเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เด็กๆลองฟังดูนะคะ
เรารักพ่อหลวงของเรา พระองค์เพียรพร่ำสั่งสอน ให้เรานั้นต้องพอเพียง เศรษฐกิจจะหล่อเลี้ยงคนไทย พระองค์สอนให้เราประหยัด มัธยัสถ์ซื่อสัตย์อดทน ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวความจน เพราะเราทุกคนรู้จักพอเพียง เรารักพ่อหลวงของเรา พระองค์เพียรพร่ำสั่งสอน ให้เรานั้นต้องพอเพียง เศรษฐกิจจะหล่อเลี้ยงคนไทย พระองค์สอนให้เราประหยัด มัธยัสถ์ซื่อสัตย์อดทน ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวความจน เพราะเราทุกคนรู้จักพอเพียง
เรื่องที่หนึ่งก็คือความพอประมาณนะคะ ความพอประมาณคือความพอดี ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ไม่สุดโต่ง และไม่เติบโตเร็วเกินไปนะคะ ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณค่ะเด็กๆ
ทำงานด้วยอาชีพสุจริต
ความมีเหตุผล คือทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไป สามารถอธิบายได้ มีเหตุผลร่วมกันนะคะเด็กๆ
คิดไตร่ตรอง ไม่ฟุ่มเฟือย มีเงินเก็บ
เรื่องต่อมาคือความรอบรู้ค่ะ ความรอบรู้คือความรอบคอบ มีการให้ความรู้วิชาการ ด้วยความระมัดระวัง ไม่บุ่มบาม ดำเนินการอย่างรอบคอบค่ะ มีภูมิคุ้มกันที่ดี ก็คือการปกป้องคุ้มครอง ไม่กระทำในสิ่งที่เสี่ยงเกินไป ไม่เสี่ยงในเรื่องที่ไม่ควรเสี่ยงนะคะเด็กๆ
มีการวางแผนเรื่องยารักษาโรค อาหาร เครื่องนุ่งห่ม การเรียน มีเงินเก็บใช้ยามจำเป็น
เรื่องสุดท้ายคือเรื่องคุณธรรมความดี คือความซื่อสัตย์สุจริต ประกอบด้วยความมานะอดทน และภาคเพียร คุณธรรมเป็นพื้นฐานของความมั่นคง และความมั่นคงของสรรพสิ่งต่างๆค่ะ ในวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้รู้จักกับผู้นำพอเพียง และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เด็กๆสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ คุณครูขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ